24 ชั่วโมงข่าว 91
เวลาตอนนี้ 5:07 น.แล้วค่ะก็คงเป็นค่ำคืนของความชุ่มฉ่ำของฝนในเขตพื้นที่กรุงเทพและปริมณฑลนะคะสำหรับวันใหม่วันนี้วันพฤหัสบดีเริ่มต้นเดือนใหม่ด้วย1พฤษภาคม 2568สวัสดีคุณผู้ฟังและผู้ใช้แรงงานทุกท่านด้วยนะคะวันนี้เป็นวันแรงงานแห่งชาติก็ขอให้ ผู้ที่หยุดในวันนี้นะคะผู้ใช้แรงงานซึ่งถือว่าเป็นพละกำลังสำคัญนะในทุกภาคส่วนเนี่ยนะคะมีความสุขกับวันหยุดฉลองวันแรงงานกันแบบเต็มที่เลยแล้วฟ้าฝนดูเหมือนก็นะเป็นใจนะชุ่มฉ่ำมากนะตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมาค่ะมาเติมเรื่องของข่าวในรอบวันที่ผ่านมานะคะเราเริ่มกันที่ ข่าวแรกเลยที่เทศบาลนครภูเก็ตเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบกรณีที่เกิดผนังกั้นดินริมคลองบางใหญ่ทรุดตัวค่ะนายเฉลิมพรปิยะณรงค์โรจน์ซึ่งท่านเป็นปลัดเทศบาลนครภูเก็ตก็ได้ทำหน้าที่นายกเทศมนตรีนครภูเก็ตนะคะลงพื้นที่ที่บริเวณปลายแหลมสะพานหินซึ่งอยู่ฝั่งตรงข้ามกับศาลเจ้ากิ้วเทียนเก้งนะตรวจสอบในเรื่องของกรณีผนังดินที่อยู่ริมคลองบางใหญ่ทรุดตัวค่ะหลังจากที่ได้รับแจ้งจากประชาชนเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาของเมื่อวานนี้นะคะพร้อมกับหารือร่วมกันกับทางนายยุทธนากาญจนศักดิ์ผู้อำนวยการสำนักช่างของเทศบาลนครภูเก็ตถึงแนวทางในการตรวจสอบหาสาเหตุที่ชัดเจนและแนวทางในการแก้ไขเบื้องต้นค่ะเพื่อป้องกันอันตรายที่จะเกิดขึ้นแก่ประชาชนโดยมีหัวหน้าส่วนราชการและมีเจ้าหน้าที่ของสำนักช่างเทศบาลนครภูเก็ตได้ร่วมกันลงพื้นที่บริเวณที่ปลายแหลมสะพานหินทั้งนี้จากการตรวจสอบเบื้องต้นนะคะจุดที่เป็นผนังกั้นดินทรุดตัวเนี่ยมีระยะทางยาวประมาณ60เมตรทางด้านนายเฉลิมพรปิยะณรงค์โรจน์ปลัดเทศบาลนครภูเก็ตท่านก็ปฏิบัติหน้าที่นายกเทศมนตรีนครภูเก็ตค่ะมีการสั่งการให้เจ้าหน้าที่ของสำนักช่างได้นำรั้วเหล็กเนี่ยมาวางกั้นพื้นที่เอาไว้นะคะเพื่อไม่ให้ประชาชนเข้าไปใกล้บริเวณจุดที่เกิดเหตุพร้อมกับทำหนังสือประสานไปยังสำนักงานเจ้าท่าภูมิภาค 5 สาขาภูเก็ตเพื่อเข้ามาร่วมประชุมหารือเป็นการด่วนในการที่จะตรวจสอบหาสาเหตุที่ชัดเจนรวมถึงแนวทางในการแก้ไขปัญหาต่อไปด้วย ข่าวต่อมาค่ะภรรยาเหยื่อปูนมรณะพระรามสองเข้ารับศพสามีเผยว่ายังทำใจไม่ได้อยากให้ช่วยหาทางออกในการป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์ซ้ำจากกรณีแผ่นปูนได้หล่นลงมาตกใส่รถกระบะและมีผู้ได้รับบาดเจ็บ1รายบนถนนพระราม2ช่วงกม.ที่ 27+500 บริเวณใต้สะพานต่างระดับมหาชัยกระทุ่มแบนในช่องทางด่วนฝั่งขาออกตำบลมหาชัยเมื่อวันที่ 29 เมษายนที่ผ่านมานะคะโดยมีนายอำนาจอายุ 46 ปีได้รับบาดเจ็บในขณะนั้นและต่อมาเขาก็ได้เสียชีวิตที่โรงพยาบาลค่ะล่าสุดนางแรมจันทร์อายุ 46 ปีซึ่งเป็นภรรยาของนายอำนาจผู้เสียชีวิตก็ได้เดินทางมารับศพนายอำนาจไปบำเพ็ญกุศลณวัดยางตาลตำบลยางตาลอำเภอกรกพระจังหวัดนครสวรรค์ซึ่งจะมีพิธีบำเพ็ญกุศลในอำนาจเป็นเวลา3คืนค่ะโดยได้รับการอำนวยความสะดวกในการนำร่างจากโรงพยาบาลสมุทรสาครไปยังวัดตาลยางด้วยรถของมูลนิธิการกุศลสมุทรสาครและในส่วนของค่าใช้จ่ายในการขนย้ายศพรวมถึงการจัดงานศพนั้นทางกรมทางหลวงก็จะเป็นผู้รับผิดชอบทั้งหมดนะคะโดยขณะที่เดินเรื่องเพื่อนำศพออกจากทางโรงพยาบาลสมุทรสาครก็จะมีเจ้าหน้าที่ของแขวงทางหลวงสมุทรสาครร่วมดำเนินการและอำนวยความสะดวกญาติที่มาร้องขอค่ะโดยทางด้านนางจันแรมเธอก็บอกว่าตอนนี้เนี่ยยังทำใจไม่ได้แม้แต่ว่าจะบอกข่าวให้ลูกสาววัย17 ปีได้ทราบเนี่ยก็ยังไม่กล้าเลยก็ต้องให้ญาติเป็นคนแจ้งข่าวร้ายส่วนตัวเองก็ยังรู้สึกโกรธอยู่นะคะกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแต่ก็ไม่รู้จะทำอะไรได้แล้วก็ไม่คิดว่าสามีเนี่ยจะเสียชีวิตเนื่องจากว่าสามีถึงมือหมอแล้วสำหรับสาเหตุของการเสียชีวิตทราบจากแพทย์ค่ะว่ามีภาวะเลือดออกภายในหลังผ่าตัด และเธอก็ยังบอกอีกด้วยนะคะว่าหลังจากนี้ก็ยังไม่รู้เลยว่าจะทำอย่างไรกับชีวิตแต่อย่างแรกเลยก็คือจะต้องย้ายออกจากบ้านหลังเดิมที่เคยเช่าอยู่ด้วยกันกับสามีเนื่องจากว่าเธอเองยังทำใจไม่ได้นะคะอยากจะฝากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องหาทางป้องกันไม่ให้เหตุการณ์ลักษณะแบบนี้เกิดขึ้นอีก ตำรวจสภ.วิชิตรวบโจรต่างชาติได้คาห้องพักค่ะหลังจากขโมยรถจักรยานยนต์ก็นำไปคืนให้กับเจ้าของเจ้าของก็ดีใจนะคะที่จังหวัดภูเก็ตสภ.วิชิตได้ส่งมอบรถจักรยานยนต์ที่ถูกคนร้ายซึ่งเป็นชาวต่างชาติขโมยไปขณะที่จอดอยู่ที่ลานจอดรถในโรงพยาบาลแห่งหนึ่งค่ะในเขตพื้นที่ของตำบลวิชิตอำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตเมื่อวันที่ 21 มีนาคมที่ผ่านมา โดยทางตม.จังหวัดภูเก็ตและชุดสืบสวนของจังหวัดภูเก็ตนะคะได้ร่วมกันจับกุมตัวชายสัญชาติอิสราเอลอายุ 32 ปีซึ่งเขาเป็นคนก่อเหตุขโมยรถจักรยานยนต์ Honda Click สีขาวติดแผ่นป้ายทะเบียนภูเก็ต ใส่เสื้อผ้านะคะในวันก่อเหตุเนี่ยนะคะที่เจ้าหน้าที่เขาจับได้เนี่ยนะก็ อยู่ที่โรงแรมแห่งหนึ่งค่ะที่ตำบลเชิงทะเลอำเภอถลางจังหวัดภูเก็ตหลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ก็นำตัวส่งพนักงานสอบสวนของสภ.วิชิตดำเนินคดีตามกฎหมายคือสืบเนื่องมาจากว่าเมื่อวันที่ 21 เมษายนที่ผ่านมาผู้เสียหายเขาก็ได้จอดรถจักรยานยนต์คันนี้เอาไว้ที่ลานจอดรถของโรงพยาบาลดังกล่าวในตำบลวิชิตอำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ต และหลังจากนั้นรถจักรยานยนต์คันนี้ก็หายไปค่ะเนื่องจากว่าผู้เสียหายเนี่ยลืมเสียบกุญแจรถเอาไว้ต่อมาวันที่ 24 เมษายนทางด้านผู้เสียหายก็เข้าไปแจ้งความกับพนักงานสอบสวนสภ.วิชิตเพื่อให้ติดตามจับกุมคนร้ายที่ก่อเหตุนะคะจากนั้นพนักงานสอบสวนก็รวบรวมหลักฐานตรวจสอบจากกล้องวงจรปิดตามที่ต่างๆแล้วก็มีการเสนอต่อศาลจังหวัดภูเก็ตนะคะขอหมายจับคนร้ายเมื่อวันที่ 29 เมษายนและชุดจับกุมก็ได้นำกำลังไปตรวจสอบที่โรงแรมในพื้นที่หมู่ 6 ตำบลเชิงทะเลอำเภอถลางจังหวัดภูเก็ตจนกระทั่งสามารถจับกุมผู้ต้องหารายนี้ได้ค่ะในเบื้องต้นผู้ต้องหาให้การรับสารภาพนะคะว่าเป็นบุคคลตามหมายจับของศาลแขวงจังหวัดภูเก็ตในคดีนี้จริงจึงนำตัวไปสอบสวนต่อที่สภ.ภูชิตสภ.วิชิตค่ะภัยเป็นการนำตัวเนี่ยนะคะไป สอบสวนเพิ่มเติมต่อที่สภ.วิชิตค่ะก่อนที่จะดำเนินคดีในข้อหาลักทรัพย์นะพร้อมกับนำรถของกลางที่ยึดได้ส่งมอบให้กับผู้ที่เป็นเจ้าของในช่วงสายของวันที่ 30 เมษายนที่ผ่านมา ดูที่เรื่องของอาคารสตง.ถล่มกันต่อค่ะก็มุ่งเป้าเจาะชั้นใต้ดินจุดที่คาดว่าผู้สูญหายติดค้างอยู่อีกไม่เกิน2 สัปดาห์ก็น่าจะเคลียร์ชั้นใต้ดินได้หมดนายสุริยชัยระวิวรรณผู้อำนวยการสำนักป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกรุงเทพมหานครก็ได้ แถลงข่าวความคืบหน้านะคะเกี่ยวกับเหตุการณ์อาคารสตง.ถล่มเขตจตุจักรค่ะว่าความคืบหน้าจากเมื่อวันวานเราพบร่างของผู้เสียชีวิตบริเวณโซน D2 ซึ่งเป็นร่างที่ไม่ได้อยู่ที่บริเวณช่องบันไดแต่เป็นร่างที่อยู่ใต้แผ่นพื้นที่ถล่มลงมาทับซ้อนกัน ซึ่งพอรื้อแผ่นแรกออกก็พบร่างของผู้เสียชีวิตถูกทับอยู่ด้านใต้นะคะและสอดคล้องกับการวิเคราะห์ว่า ตัวชั้นใต้ดินมีชั้นเดียวมีความลึก4เมตรและแผ่นปูนที่ถล่มลงมา5แผ่นเนี่ยก็ถูกทับลงไปที่ชั้นใต้ดินค่ะเนื่องจากว่าแผ่นที่5เนี่ยอยู่ในระดับเดียวกันกับพื้นของชั้นที่1ของอาคารโดยข้อมูลล่าสุดนะคะเมื่อวันที่29เมษายนที่ผ่านมาเวลา 18 นาฬิกาจำนวนผู้ประสบเหตุ103รายยืนยันผู้เสียชีวิต66รายและอยู่ระหว่างการติดตามค้นหา28รายรอดชีวิต9ราย ในส่วนของปัญหาเรื่องของเครื่องจักรเสียทั้งหมดเนี่ย16เคสซ่อมเสร็จแล้ว14เคสและเพื่อช่วยให้การจัดแผนการในการเปิดพื้นที่นะโดยมีการปรับแผนใหม่เนี่ยนะคะก็มุ่งเป้าไปที่บริเวณจุดชั้นใต้ดินค่ะที่คาดว่าจะมีผู้ประสบภัยติดอยู่ก็คือโซนช่องบันได D2 ที่มุ่งตรงไปยังโซน A โดยระหว่างโซน D2 กับ C1 และวันนี้ก็จะมีการเปิดพื้นที่ให้ลงไปถึงชั้นใต้ดินและเจาะให้ทะลุไปเรื่อยๆจนกระทั่งถึงโซน A และโซน B มุ่งเป้าไปที่ช่องบันไดหนีไฟซึ่งคาดว่าน่าจะมีผู้ที่ติดค้างอยู่และอีกโซนหนึ่งที่สำคัญนะคะที่จะดำเนินการไปพร้อมๆกันก็คือโซนที่เชื่อมอาคารด้านหลังกับอาคารลานจอดรถที่ยุบตัวแล้วก็พังลงมาค่ะซึ่งจากข้อมูลผู้รอดชีวิตก็บอกว่ามีเพื่อนที่วิ่งตามๆกันมาและติดค้างอยู่ตรงบริเวณดังกล่าวก็คาดว่าวันนี้จะสามารถเจาะได้ถึงบริเวณดังกล่าวและคาดว่าจะพบร่างของผู้ประสบภัยมากขึ้นด้วยในส่วนของการดำเนินการรื้อซากอาคารชั้นใต้ดินให้แล้วเสร็จทั้งหมดเนี่ยก็จะเป็นไปตามแผนนะคะก็คือประมาณ2สัปดาห์หากไม่มีปัญหาอุปสรรคที่เป็นปัจจัยแทรกซ้อน อย่างเช่นพบเสาปูนหรือเหล็กขนาดใหญ่หรือเครื่องจักรหนักสำคัญชำรุดที่ต้องใช้เวลาในการซ่อมแซมก็คาดว่าจะสามารถดำเนินการได้เร็วกว่าแผนที่กำหนดค่ะ รัฐบาลปลดล็อกหนี้นอกระบบกว่า 2,300 ล้านบาทนะคะช่วยประชาชนกว่า 70,000 รายนางสาวศศิการวัฒนจันทร์รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีได้เปิดเผยถึงความคืบหน้าในการดำเนินการให้การช่วยเหลือทางด้านการเงินเพื่อแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบของกระทรวงการคลังที่ร่วมกับสถาบันการเงินเฉพาะกิจค่ะอย่างเช่นธนาคารออมสินและธนาคารเพื่อการเกษตรและการสหกรณ์ผ่านมาตรการสินเชื่อต่างๆอย่างเช่นโครงการสินเชื่อธนาคารประชาชนสินเชื่อเพื่อชำระหนี้สินนอกระบบสินเชื่อกองทุนหมุนเวียนเพื่อช่วยเหลือเกษตรกรผู้ยากจนมาตรการสินเชื่อเพื่อช่วยเหลือและรองรับลูกหนี้นอกระบบที่ลงทะเบียนแก้ไขปัญหาลูกหนี้นอกระบบสินเชื่อสร้างงานสร้างอาชีพและสินเชื่อสร้างเครดิตสร้างโอกาสโดยผลการดำเนินงานตั้งแต่เมื่อวันที่ 1 ธันวาคม 2566 ถึง 24 เมษายน 2568 ก็พบว่ามีประชาชนที่เป็นหนี้นอกระบบได้รับอนุมัติแล้วนะคะจำนวน 73,628 ราย คิดเป็นยอดอนุมัติรวมทั้งสิ้น 2,311.63 ล้านบาทค่ะนอกจากนี้กระทรวงการคลังก็ยังมีนโยบายในการส่งเสริมการประกอบธุรกิจสินเชื่อรายย่อยระดับจังหวัดภายใต้การกำกับของสินเชื่อฟิโก้ไฟแนนซ์นะคะเพื่อเพิ่มทางเลือกให้กับประชาชนรายย่อยที่สามารถที่จะเข้าถึงแหล่งเงินทุนในระบบได้ในอัตราดอกเบี้ยที่เป็นธรรมอีกทั้งยังเป็นการลดการพึ่งพาหนี้นอกระบบค่ะที่มีดอกเบี้ยสูงเกินกว่ากฎหมายกำหนดรวมถึงการเปิดโอกาสให้เจ้าหนี้นอกระบบเนี่ยสามารถที่จะเข้ามาให้บริการสินเชื่อในระบบได้อย่างถูกต้องตามกฎหมายนะคะโดยกระทรวงการคลังก็มีการรายงานข้อมูลของเดือนมีนาคม 2568 ว่ามีนิติบุคคลหรือบริษัทจำกัดรวมถึงห้างหุ้นส่วนจำกัดได้รับใบอนุญาตในการประกอบธุรกิจสินเชื่อฟิโก้ไฟแนนซ์และเปิดดำเนินการแล้วจำนวน 1,155 รายค่ะครอบคลุมพื้นที่ 75 จังหวัดทั่วประเทศซึ่งขณะนี้เนี่ยนะเมื่อสิ้นเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาก็มีการอนุมัติสินเชื่อพิโก้ไฟแนนซ์ให้กับประชาชนรายย่อยสะสมรวมทั้งสิ้น 5,020,906 บัญชีนะคะคิดเป็นเงินรวม 49,067.28 ล้านบาทโดยเป็นยอดสินเชื่อคงค้างจำนวน 375,568 บัญชีค่ะคิดเป็นเงินรวม 7,054.58 ล้านบาท ส่วนที่ศาลฎีกาก็ ยกคำร้องไต่สวนทักษิณระบุผู้ร้องเนี่ยไม่มีส่วนเกี่ยวข้องหรือผลได้เสียกับจำเลยค่ะศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองได้พิจารณาคำร้องของนายชาญชัยอิสระเสนาอดีตสสพรรคประชาธิปัตย์นะคะที่ได้ยื่นขอให้ไต่สวนกรณีกรมราชทัณฑ์อนุญาตให้นายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีซึ่งถูกตัดสินจำคุก8ปีแต่ได้รับการลดโทษเหลือ1ปีออกจากเรือนจำกรุงเทพมหานครเข้าไปรักษาตัวอยู่ที่ชั้น 14 โรงพยาบาลตำรวจโดยไม่ได้รับอนุญาตจากศาลผิดขั้นตอนกฎหมายหรือไม่คดีดังกล่าวนี้ค่ะเนื่องมาจากว่านายชันชัยเนี่ยเห็นว่าการกระทำที่เกิดขึ้นขัดต่อประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา 89 มาตรา 89/2 วงเล็บ 1 วงเล็บ 2 และมาตรา 246 นะคะและไม่อาจจะอ้างกฎกระทรวงหรือเรื่องของการส่งตัวผู้ต้องขังไปรักษาตัวนอกเรือนจำพุทธศักราช 2563 ลงวันที่ 25 กันยายน 2563 ซึ่งออกโดยอาศัยอำนาจตามมาตรา 55 วรรค 2 แห่งพรบราชทัณฑ์พุทธศักราช 2560 ค่ะ เพราะว่าขัดต่อบทบัญญัติแห่งประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาจึงขอให้ออกหมายจับและออกหมายขังนายทักษิณกลับมารับโทษที่เหลืออยู่เนื่องจากว่าเห็นว่านับตั้งแต่นายทักษิณเดินทางกลับสู่ประเทศไทยเพื่อเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมยังไม่ได้ถูกควบคุมในเรือนจำเลยล่าสุดศาลฎีกาก็มีคำสั่งไม่รับคำร้องเอาไว้ไต่สวนนะคะเราดูต่อกันอีกเรื่องหนึ่งค่ะตำรวจเขาก็ไปจับหนุ่มที่ครอบครองปืนเถื่อนพร้อมด้วยแฟนสาวพบว่ามีหมายจับอีกเพียบกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางโดยกองบังคับการปราบปรามและฝ่ายสืบสวนสภ.เมืองตรังได้ร่วมกันจับกุมตัว2ผู้ต้องหานะคะโดยแจ้งข้อหาร่วมกันฉ้อโกงพรบคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จโดยประการที่น่าจะเกิดความเสียหายแก่ประชาชนมีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาตพร้อมด้วยของกลางก็คืออาวุธปืนพกสั้นแบบประดิษฐ์เองขนาด.381 กระบอกพร้อมด้วยเครื่องกระสุนปืนขนาด.38 อีก 5 นัดโดยจับกุมตัวได้ที่ห้องเช่าแห่งหนึ่งนะคะที่อำเภอห้วยยอดจังหวัดตรังสืบเนื่องมาจากว่าเมื่อต้นเดือนเมษายน 2568 ที่ผ่านมาค่ะทางตำรวจกองปราบก็ได้รับเรื่องจากทางประชาชนในพื้นที่ของจังหวัดตรังนะคะว่ามี ผู้ต้องหา2คนนี้ค่ะซึ่งเป็นแฟนกันเกี่ยวข้องกับยาเสพติดอาวุธปืนและข่มขู่ชาวบ้านยิงปืนส่งเสียงดังสร้างความเดือดร้อนรำคาญสร้างความหวาดกลัวนะทางด้าน กองบังคับการปราบปรามก็ไม่ได้นิ่งนอนใจค่ะพอทราบเรื่องความเดือดร้อนของประชาชนก็เลยลงพื้นที่ในการสืบสวนหาข่าวและก็มีการวางแผนจับกลุ่มนะคะจากการตรวจสอบประวัติผู้ชายคนนี้เนี่ยนะคะนะเพิ่งจะพ้นโทษเกี่ยวกับคดียาเสพติดและอาวุธปืนเมื่อปี 2554 และจากการตรวจสอบประวัติภรรยาของเขาเนี่ยนะคะก็ทราบว่านะขณะนี้ก็มีหมายประกาศจับถึงจำนวน 4 หมายจับด้วยกันค่ะจากสถานีตำรวจในหลายๆจังหวัดอย่างเช่นสภ.ปทุมธานีสภ.ลืออำนาจสภ.พระนครศรีอยุธยาสภ.เมืองปานรวมยอดความเสียหายทั้งสิ้น 7,723,650 บาท หลังจากที่จับกุมได้พร้อมด้วยของกลางอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนก็นำส่งผู้ต้องหาทั้งสองรายเนี่ยไปที่ พนักงานสอบสวนของสภ.ห้วยยอดนะคะเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายหลังจากที่ได้สอบถามนะผู้ต้องหาในเบื้องต้นก็รับสารภาพตลอดข้อกล่าวหาค่ะเดี๋ยวเราเติมเรื่องของอุบัติเหตุที่ชลบุรีนะคะมีรถ6ล้อเบรกแตกคนขับก็ตัดสินใจหักหลบรถติดขณะนั้นนะชนเสาไฟฟ้าได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยเกิดอุบัติเหตุรถ6ล้อบรรทุกน้ำเสียหลักพุ่งชนเสาไฟฟ้าบริเวณปากซอยสุขุมวิท 89 หรือซอยทุ่งกลมตาลหมันตำบลหนองปลืออำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีค่ะเจ้าหน้าที่ไปถึงจุดเกิดเหตุก็พบว่าเป็นรถบรรทุกน้ำ6ล้ออีซูซุสีน้ำเงินหมายเลขทะเบียนชลบุรีบรรทุกน้ำแล้วก็เสียหลักไปชนกับเสาไฟฟ้าแรงสูงจนกระทั่งตัวรถด้านหน้าเนี่ยได้รับความเสียหายภายในรถค่ะยังพบคนขับก็คือนายธนพลอายุ35ปีได้รับบาดเจ็บเพียงแค่เล็กน้อยนะคะตัวเขาก็ยืนรอให้การกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจ นะหลังจากที่ ได้มีการพูดคุยสอบถามเบื้องต้นเนี่ยนะคะเขาก็บอกว่าในช่วงที่เกิดเหตุเนี่ยนะเบรกแตกค่ะเขาเห็นว่ารถกำลังติดอยู่ก็ตัดสินใจนะคะหากรถหลบ พุ่งไปชนเสาไฟฟ้าเพื่อไม่ให้ใครบริเวณตรงนั้นเนี่ยได้รับบาดเจ็บนะทางด้านเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.หนองปลือนะก็ได้ลงพื้นที่ดูภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะนะเพื่อนำมาเป็นหลักฐานในการประกอบสำนวนคดีในการเกิดอุบัติเหตุครั้งนี้กันต่อไปทั้งหมดคือ 24 ชั่วโมงข่าวในรอบวันของวันนี้ค่ะขอบคุณกำลังใจที่ได้มาจากหน้าจอ Facebook ของเช้าวันนี้ด้วยนะคะนะสำหรับคุณฟังที่ได้ส่งมาให้แล้วเดี๋ยวอีกสักครู่ก็จะไปต่อที่ของ YouTube ค่ะขอบคุณ คุณวิชุดาปู่ผาเพชรศรีช่วง แล้วก็จะมีของคุณปรีชาวงตาเทพด้วยนะคะคุณปู่ผาบอกว่ามีฝนตกฟ้าร้องดังมากเลยนะที่รามคำแหง174มีนบุรีของคุณปรีชาก็บอกว่าอยู่พระราม2บางมดทางนี้ก็ฝนตกเช่นเดียวกัน มี TikTok มาด้วยนะคะจากพี่โพสสวัสดีค่ะนอกจากพี่โพสแล้วก็มีของคุณเจี๊ยบที่อรุณสวัสดิ์มาจากทาง TikTok ของ YouTube บ้างนะคะ ของ YouTube นี่มีของคุณอรวรรณกดีโรจน์ฝนตกอย่างหนักเลยค่ะตั้งแต่ตี 3กว่าๆตอนนี้แถวๆที่คุณอรวรรณอยู่ก็ยังไม่หยุดเลยคุณปิ่นชัยมียิ้มสวัสดีค่ะคุณพรามณีมียิ้มด้วยนะคะคุณพรามณีบอกว่าสวัสดีเพื่อนๆแรงงานทุกท่านด้วย คุณนภาพรคุณอนบนะสวัสดียามเช้าค่ะคุณสุวัฒน์คุณนิตยาสวัสดีครับนะวันนี้สุดเขตประเทศไทย24องศาครับนะไร้ลมไร้ฝนครับที่นู่น คุณเบียร์คุณวุฒิชัยมณีออนก็เข้ามาทักทายกันนะคะ มาเติมเรื่องของคุณอำไพ นะป่าซบจัดให้นะคุณภัทรอุณธนันท์ทุกท่านก็มาทักทายกันเช้าวันนี้คุณสุบินอินทเสนด้วยนะคะคุณมาโนชสำโรงทองอยู่ที่บางพลีสมุทรปราการค่ะคุณมาโนชบอกว่าเช้าวันนี้28องศาตี 4ลงมาแถวแถวสมุทรปราการบางพลีครับคุณ รณชัยจงประเสริฐพรก็เข้ามาทักทายนะคะอยู่ทางเขตประเวศ25องศากำนันสุรพลบุญยศักดิ์คนนั้นบอกว่าที่มหาสารคามตกเหมือนกันนะคะฝนตกด้วยนะกำนันยังแจ้งบอกด้วยว่าเช้าวันนี้อุณหภูมิ25องศานะคะขอบคุณสำหรับทุกๆข้อความเลยที่ส่งกันมาสำหรับเช้าวันนี้แล้วก็หมดเวลาแล้วด้วยผู้ฟังคะขอบคุณสำหรับทุกๆน้ำใจลากันไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
24 ชั่วโมงข่าว 91